สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้านี้นะคะ ฝนตกนะคะ ตอนนี้นะคะ วันนี้ยายละเอียดจะพามาเก็บใบบัวบกนะคะ พี่น้องนะคะ ใบบัวบก ที่เราปลูกในสวนของเรานะคะ นี่พี่น้อง ยายละเอียดปลูกนะคะ อ่า มีเจ้าหนอนน้อยด้วยนะคะ นี่พี่น้อง ฝนกำลังตกนะคะ มีเจ้าหนอนน้อยด้วย บ่งบอกถึงความสมบูรณ์นะคะ ของต้นใบบัวบกของเรานะคะ วันนี้ที่เรามาเก็บใบบัวบกก็คือยายละเอียดจะพาทำน้ำใบบัวบกกินกันค่ะนะคะ นี่นะคะ นี่ยายละเอียดปลูกนะคะ มีแต่ใบใหญ่ๆสวยงามมากเลยนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ หญ้าก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะยายก็จะพามาเก็บนะคะ แล้วก็ยายก็จะพาไปเก็บใบเตยด้วยนะคะยายใบเตยยายละเอียดก็ปลูกนะคะ ใบบัวบกก็ปลูก ใบเตยก็ปลูกไม่ต้องซื้อนะคะ ยายจะพาทำน้ำใบบัวบกรับประทานกัน ดับกระหายคลายร้อนกันค่ะ แก้ร้อนในกันนะคะ แก้ช้ำในร้อนในนะคะ แก้อัลไซเมอร์กันนะคะ มาดื่มมาดื่มน้ำเพื่อสุขภาพกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่ยายละเอียดเก็บใบบัวบกแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บใบเตยกันนะคะ พี่น้องนะคะ ใบเตยหอมนะคะ ชื่อเขาคือใบเตยหอมนะคะ ตัวนี้นะคะนะคะ แก่แล้วสวยมากเลยนะคะ เราจะเอาไปต้มให้มีกลิ่นของใบเตยนะคะ ยายสิพามาเก็บใบเตยด้วยพี่น้องวันนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยเป็นป่าเลยพี่น้องยายเอียดปลูกเยอะมากเลยนะคะ สวยมากเลยช่วงนี้หน้าฝนยิ่งสวยนะคะ เดี๋ยวมาดูมาชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะยายละเอียดจะพามาทำน้ำใบบัวบกกันค่ะนะคะ นี่นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็คือใบบัวบกนะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ก็คือใบบัวบกที่ยายละเอียดปลูกนะคะ เราปลูกเองนะคะ พี่น้องนะคะ สวยงามมากนะคะ ก้านยาวสวยงามสามารถมัดได้นะคะ สวยมากเลยนะคะ พี่น้องนะคะแต่ใบใหญ่ๆสมบูรณ์แข็งแรงมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่สวยสวยงามมากกินกับปนกับแจวได้นะคะ แล้วก็เราจะเอามาทำเป็นน้ำใบบัวบกรับประทานกันนะคะ นี่นะคะยายเอียดก็จะนำมาหั่นนะพี่น้องเนาะยายเอียดก็จะนำมาหั่นนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อจะได้บดนะคะ เราจะได้เอาไปใส่เครื่องบดนะคะ แล้วก็ เราก็จะมา เตรียมน้ำตาลนะคะมีน้ำตาลนะคะมีใบเตยนะคะที่เรา ที่ยายละเอียดไปเก็บมาจากสวนของเรานี่ก็ปลูกเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างวันนี้มีแต่วัตถุดิบที่เราปลูกเองปลอดสารนะคะพี่น้องนะคะ ทำกินเองด้วยนะคะดีต่อสุขภาพเราด้วยนะคะ แล้วก็อันดับแรกนะคะยายละเอียดก็จะนำใบบัวบกไปหั่นนะคะ หั่นเสร็จแล้วนะคะยายละเอียดก็จะพักไว้นะคะเราก็จะมาต้มน้ำใบเตยนะคะพี่น้อง ต้มน้ำใบเตยโดยใส่ น้ำตาลลงไปนะคะยายละเอียดใช้ประมาณครึ่งกิโลนะคะพี่น้อง นะคะ ต้มน้ำใบเตยกับน้ำตาลใส่กันนะคะต้มให้เดือดนะคะพักไว้นะคะพักไว้เสร็จแล้วเราก็จะมา เอามาเติมนะคะพี่น้อง เอามาเติมในน้ำใบบัวบกของเราที่เราปั่นนะคะ เราจะเอาไปปั่น รวมกันกับใบเตยที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะพี่น้องนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะเอาไปกรองนะคะ ปั่นเสร็จแล้วก็จะเอาไปกรองนะคะ แล้วก็จะนำไปดื่มกับน้ำแข็งนะคะ อร่อยอร่อยเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ นี่ใบเตยก็ก้านยาวใหญ่แข็งแรงนะคะเป็นใบเตยหอมนะคะพี่น้องนี่ก็ปลูกนะคะเดี๋ยวก็ปลูกกับมือนะคะทุกอย่างออกมาจากสวนของเรานะคะ ดีต่อสุขภาพนะคะเดี๋ยวมาดูมาชมไปกับยายนะคะยายจะนำใบบัวบกไปหั่นก่อนค่ะนะคะ ค่ะนี่นะคะยายเอียดก็ต้มน้ำใบเตยนะคะพี่น้องนะคะ <coughs> ยายเอียดก็จะเอาใบเตยใส่แบบนี้นะคะแล้วก็ เราก็จะต้มให้เขาได้กลิ่นหอมของใบเตยนะคะ อตอนนี้ยายเอียดก็ต้มมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ นี่นะคะ ยายเอียดก็จะมาใส่น้ำตาลนะคะยายเอียดใช้น้ำตาลแค่ครึ่งกิโลนะคะพี่น้องนะคะ <coughs> เราจะไม่ทำหวานมากนะคะ ให้มีความหวานปลาแรมปลาแรมนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะคะ ยายเอียดก็ต้มมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ยายเอียดก็จะมาใส่น้ำตาลนะพี่น้องเนาะอย่าใช้น้ำตาลแค่ครึ่งกิโลนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เรากะมาพอดีแล้วนะคะ เราก็จะคนไปนะคะพี่น้องนะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆให้น้ำตาลละลายนะคะ ละลายดีแล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้นะคะพี่น้อง พักไว้ให้เขาเย็นนะคะ เพื่อจะได้เอาไปปั่น ใส่ใน โถปั่นนะคะ แล้วก็ ปั่นเข้ากับใบบัวบกนะคะ เราจะใช้น้ำใบเตยนี่แหละนะคะ ปั่น นะคะ ปั่นเสร็จแล้วก็จะกรองนะคะ กรองแล้วก็จะมารับประทานกับน้ำแข็งเย็นๆชื่นใจกันค่ะนะคะ ดับกระหายคลายร้อนนะคะ แก้ช้ำนอกช้ำในนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมา ชิมกับยายละเอียดค่ะ หอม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 จ้านะคะ ตอนนี้ยายเอียดก็จะคนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ ค่ะนี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการปั่นนะคะที่น้องนะคะ เอก็จะใส่ใบบัวบกลงไปในโถปั่นนะคะ ใส่ใบบัวบกลงไปในโถปั่นนะคะยายเอียดก็จะ เติมด้วย น้ำใบเตยนะคะ น้ำใบเตยน้ำตาลนะคะพี่น้องแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ อย่าลืมเกลือนะคะพี่น้องนะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะ เนี่ยเอก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำที่ต้มกับน้ำตาลนี่แหละนะคะ น้ำใบเตยหอมๆของเรานะคะ ลงไปในโถปั่นนะคะ แล้วก็ยายก็จะปั่นนะคะทีนี้นะคะ เราก็จะได้ น้ำใบบัวบกปั่นที่หอมๆใบเตยมีรสหวานของน้ำตาลนะคะนี่นะคะ เอก็จะปั่นนะคะทีนี้นะคะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะ ยายเอียดก็จะเอามากรองนะคะโดยใช้ตะแกรงเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะใช้ตะแกรงก่อนนะคะแล้วก็ จะใช้ผ้าขาวบางด้วยนะคะเพื่อกรองนะคะ ไม่ให้เขามีเศษมีผงนะคะ ตอนนี้ยายก็จะ กรองแบบใช้ตะแกรงไปก่อนนะคะแล้วก็เราก็จะเอาไป เอาไปเอ่อกรองอีกครั้งโดยใช้ผ้าขาวบางนะคะยายก็จะปั่นอีกรอบนะคะปั่นให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ยายปั่นเสร็จนะคะแล้วก็กรองใส่ น้ำแข็งใส่ แก้วสวยๆอร่อยๆรับประทานกันค่ะนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเสร็จแล้วนะคะพี่น้องนะคะ น้ำใบบัวบก หอมหอมใบเตยของยายละเอียดเสร็จแล้วนะคะ อร่อยมากเลยหอมหวานอร่อยนะคะ ทุกอย่างเราทำด้วยมือนะพี่น้องเนาะใบบัวบกยายละเอียดก็ปลูกเองนะคะ ใบเตยยายยายละเอียดก็ปลูกเองนะคะทุกอย่างปลูกเองนะคะปลอดสารพิษนะพี่น้องแล้วก็ทำเองแล้วก็ดื่มเองด้วยนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะมาค่ะมา มาดื่มกับยายละเอียดค่ะมาค่ะพี่น้อง เราจะมาดื่ม กับน้ำแข็งเย็นๆกันนะคะยายละเอียดก็จะเติมน้ำแข็งลงไปนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ แก้ช้ำนอกช้ำในนะคะแก้อัลไซเมอร์นะคะพี่น้องนะคะ กินเพื่อป้องกันอัลไซเมอร์นะคะพี่น้องนะคะ สมุนไพรน้ำผลไม้นะคะเป็นสมุนไพรก็ได้เป็นน้ำผลไม้ก็ได้นะคะนี่นะคะเดี๋ยวละเอียดก็จะใส่น้ำแข็งลงไปนะคะแล้วก็จะมาดื่มกันนะคะมา มาดื่มน้ำใบบัวบกกับยายละเอียดค่ะนะคะพี่น้องสีสวยๆนะคะ โอ้โหสีสวยมากเลยนะคะ มาค่ะ โอ้โหสวยนะคะสีสวยแล้วก็หอมใบเตยมากเลยนะคะ มาค่ะ มามาดื่มกับยายละเอียดค่ะนะคะ จ๊ะเอ๊ะมาเราดูหน้ากันหน่อยนะคะมาค่ะ อืม อืมชื่นใจมากเลยนะคะพี่น้อง ชื่นใจมากนะคะสีก็สวยด้วยนะคะ หอมใบเตยแล้วก็แล้วก็หวานน้ำตาลนิดๆนะคะอย่าลืมใส่เกลือนะคะเกลือจะทำให้หวานนิดนึงนะคะพี่น้องนะคะ สีสวยนะพี่น้องเนาะก็หอมใบเตยนะคะ สดสดใหม่ๆจากสวนของยายละเอียดนะคะ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งติ้งตักกะติ้งติ้งนะพี่น้องเด้อจะได้ไม่พลาดคลิปเมนูดีๆ สาระดีๆ อาหารอร่อยๆกับยายละเอียดนะคะ ยายละเอียดก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วเราจะมาดื่มน้ำใบเตยเพื่อสุขภาพด้วยกันนะคะ นี่พี่น้อง สีสวยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แบบใส่น้ำแข็งกับแบบไม่ใส่น้ำแข็งนะคะ เราสามารถแช่ตู้เย็นกินได้หลายวันนะคะ พี่น้องนะคะ น้ำเพื่อสุขภาพกันค่ะ อืม อร่อย ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ